สวัสดีครับทุกคนผม Achin นะครับ ตอนนี้อยู่ กวางโจวนะครับ อยู่แถวใกล้ๆสนามบินป๋ายหยุนนะครับ ก็วันนี้จะพาทุกคนมาดูคนที่ เข้ามาทำงานในเมืองกวางโจวแล้วก็ ยังไม่มีเงินไปซื้อคอนโดซื้อบ้านเขาจะมาอยู่ยังไงครับ ก็ วันนี้จะพาทุกคนมาชม หมู่บ้านในเมืองกวางโจวนะครับ มันเรียกว่าเฉิงจงชวนภาษาจีนครับ แล้วเรามาดูกันว่าหมู่บ้านในเมืองกวางโจวอ่ะมันเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ การใช้ชีวิตอยู่ ของคนที่เข้ามาทำงานในกวางโจวอ่ะมัน เป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ส่วนด้านซ้ายมันจะเป็นร้านค้านะครับ มันมีขายทุกอย่างนะครับ บอกเลยนะคนที่ มีบ้านอยู่ในกวางโจวไม่ธรรมดาเห็นไหมรถแบบนี้ยี่ห้อดังแบบ รถหรูอะ แล้วเราเข้าไปดูข้างในอีก ตอนนี้เราได้เข้ามาแล้วครับ ส่วนอันนี้มันเป็นรถ3ล้อนะครับเขามาส่งของครับ เล็กๆนะครับ ถ้าวิ่งใน เมืองมันจะคล่องหน่อยนะครับ อย่างหมู่บ้านแบบนี้ แต่อันนี้มันจะเป็นบ้านเก่าแล้วครับ ดูดิ เขาก็ยังไม่ได้สร้างใหม่เหมือน ตึกอื่นนะครับ อันนี้คือตึกก็สูงมากนะครับ ประมาณ 4-5 ชั้นขึ้นไปอ่ะ เขาจะต่อเติมเรื่อยๆ เพื่อให้คนที่เข้ามาทำงานในเมืองกวางโจวมาเช่าอยู่นะครับ อันนี้เหมือน อันตรายไหมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเราเห็นตรงนี้แล้วเขาก็ เหมือน ต่อเติมเรื่อยๆอ่ะ แต่เราเดิน เข้าไปอีกนะครับ ส่วนมาก รถที่เขาใช้ส่วนมากเป็นรถไฟฟ้านะครับ รถไฟฟ้ามอไซค์ รถไฟฟ้า3ล้อนะครับ อย่างรถ EV อะไรประมาณนี้ ส่วนมากเป็นรถแบบนี้ครับ เพราะว่า รถไฟฟ้ามอไซค์มันคล่องครับ เวลาตอนเช้าไปทำงานถ้ารถติดมาก ไปสายแน่นอน แต่ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามันคล่องครับ ก็เลยส่วนมากคนนิยมใช้นะครับ รถยนต์อาจจะไม่มีแต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าต้องมี เห็นไหมที่เขาจอดเต็มเลยครับ ซอยเล็กๆ อยู่ในหมู่บ้านแบบนี้มันมีร้านค้าครบทุกอย่างนะครับ ร้านอาหาร ร้านค้าขายของ แล้วก็ขายพวก ผัก ผลไม้ เนื้อหมูต่างๆนะครับ อันนี้ก็ร้านค้าเหมือนกันครับ สองร้านติดกันเลย ส่วนตรงนี้จะเป็น ทางแยกนะครับ ขับรถอยู่ใน หมู่บ้านแบบนี้ต้องระวังหน่อยเพราะว่าซอยมันเล็ก แล้วอีกอย่างหนึ่ง ต้องคือคนมาเยอะอ่ะ อันนี้ก็บ้านเก่าแก่นะครับ นานแล้ว แต่ที่ที่นี่แพงมากนะครับ ถ้า คนมีบ้านอยู่แถวนี้ ส่วนมากรวยครับ เขาก็ไม่ค่อยพักอยู่แถวนี้นะเขาก็ ไปซื้อคอนโดซื้อบ้านอยู่ที่อื่นแต่ส่วนบ้านที่นี่เขา สร้างใหม่แล้วก็ให้คนมาเช่าครับ รวยครับ อันนี้ก็บ้านเก่าแก่นะครับ เขายังไม่ได้ ทำใหม่ แต่แบบนี้ก็ดีนะครับประมาณ 20-30 ปีที่แล้วนะ บ้านนอกจีนก็เป็นแบบนี้นะครับ ที่มันแพงมากถ้ามีสักไร่หนึ่งอยู่ในหมู่บ้านนี้อยู่ในเมืองกวางโจวนะ รวยครับรวย อันนี้ก็บ้านเก่าเดี๋ยวพาทุกคนเข้ามาในซอยนี้ ดู ส่วนมากเป็นรถไฟฟ้านะครับ ซอยเล็กๆอันนี้ก็บ้านเก่านะครับ นี่ฝั่งซ้ายนี่บ้านเก่าเลย ใช้หลังคาแบบนี้นะครับ มันเรียกว่าหลังคาดินเผาไหม เก่ามากครับ มันให้เรานึกถึง 30-40 ปีที่แล้วของจีนนะครับ บ้านเก่าแก่ ส่วนสายไฟก็ไม่ได้เก็บเรียบร้อยนะครับ แต่เข้ามาในนี้มันสะอาดนะ เห็นไหมข้างหน้าจะมีคนคอยมาทำความสะอาด เก็บขยะตลอดนะครับ อันนี้ป้านดินนะครับ แต่ก่อน บ้านนอกของจีนจะเป็นแบบนี้บ้านแบบนี้ผมก็เคย พักอาศัยอยู่นะครับอยู่กับ ตายายครับ แต่มันอันตรายมาก เวลาฝนตกแล้วอ่ะ อย่างตรงนี้ถ้ามันโดนฝนมันจะ หลุดนะครับ นี่ประตูแบบนี้ประตูไม้ครับ คลาสสิกมากถ้ามันใช้กุญแจใช้ลวดมา มันเรียกว่าอะไรเอาลวดมาทำครับ บ้านเก่าแก่ ไม่น่าเชื่อนะครับ อยู่ใน หมู่บ้านแบบนี้ยังได้เห็นบ้านเก่าแก่ เพราะว่าส่วนมากกวางโจวเขาพัฒนาแบบ เร็วมากนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างหน้าอีกนะครับ ทางนี้คือเมื่อคืน มากับเพื่อนนะครับ ก็คือเวลาเราเดินกลับบ้านเราผ่านทางนี้ ผมคิดว่ามัน น่าสนใจ ผมก็เลยถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ ตอนนี้คนไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เพราะว่าเวลาที่จีนตอนนี้คือ 10 โมงนะครับ เขาไปทำงานหมดครับ ก็เลยเงียบหน่อย เงียบสงบดีนะครับ แต่จะมีเสียงเครื่องบินนะ ได้ยินเสียงเครื่องบินตลอดนะครับ เพราะว่าแถวนี้มันใกล้สนามบินปายหยุนนะครับ นี่ข้างหลังก็ บ้านดินเก่าแก่นะครับ เจอสถานที่เก่าแก่แล้วครับ จงเยซูเย่นแต่ก่อนมันเป็นเหมือนโรงเรียนนะครับ ช่วงสมัยราชวงศ์ชิงนะครับ เรียกว่าอะไรนะ ปี 1900 นะครับ ที่เขาเขียนเวลาไว้อยู่ตรงนู้นครับ มันสถานที่เก่าแก่น่าจะประมาณ120 ปีแล้วครับ แต่ตอนนี้เราเข้าไปไม่ได้เราให้ดู ข้างหน้าเฉยๆนะครับ แล้วก็ บนหลังคามันก็ มีอันนี้ขึ้นหมดเลยครับ บ้านเก่าแก่มาก เราไม่น่าเชื่อนะหมู่บ้านแบบนี้มันมีสถานที่แบบนี้ด้วยครับ จงเยซูเย่นน่าสนใจครับ ถ้าเข้าไปถ่ายก็ยิ่งดีครับ อยากได้พื้นที่สักไร่หนึ่งอยู่ใน เมืองกวางโจวจะได้รวยขึ้นทันทีเลยครับ ไอ้ตรงนั้นมีมะละกอนะครับ ใครอยากทำ ส้มตำ ก็ <laughs> ขอเขาได้ครับ ขโมยไม่ได้นะ บ้านพักห้องเช่านะครับ เห็นไหมตรงนี้เขาต่อมา 6 ชั้นเลย ราคาเช่าที่นี่นะ ตามที่ เพื่อนบอกเขาบอกว่าเขาเช่าที่นู่นนะมันมี2ห้องนะครับ ทั้งหมด3ห้อง แล้วก็มีครบทุกอย่าง ราคาประมาณอยู่ที่ 20,000 บาทต่อเดือน มันรวมค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะครับ ผมว่ามันไม่แพงนะครับ สำหรับอยู่ในเมืองกวางโจว ถ้ามัน ก็มีแบบหลายแบบนะครับ ถ้าห้องเดียวอะไรก็มีนะครับ เดือนละประมาณ 4,000 3,000 นะครับ 3-4,000 มันก็มีนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาทำงานในเมืองกวางโจวพักอยู่หมู่บ้านแบบนี้มันคุ้มที่สุดแล้วครับ เพราะว่าเราสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะครับ เก็บตังค์ทำงาน อันนี้คือ รูปเขียนรูปวาดนะครับ ตอนที่สมัยก่อนจีนเขา กำลังพัฒนายังไม่ได้รวยมาก ถ้า เป็นตรุษจีนนะครับ จะสนุกมากจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็บรรยากาศหมู่บ้านในกวางโจวก็ประมาณนี้นะครับ ตึกสูง ส่วนมากเจ้าของบ้านเป็นคนรวย แล้วก็มีคน เข้าพักเข้าออกตลอดนะครับ ก็สำหรับคนที่ยังไม่มี เงินไปซื้อบ้านซื้อคอนโดก็พัก อยู่ ห้องเช่าแบบนี้มันคุ้มนะครับ ถ้าสักวันหนึ่งเราเก็บเงินได้แล้วเรารวยขึ้นแล้วเราค่อยไปซื้อคอนโด ก็ได้ครับ